بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون صدق الله العظيم ขอความรักความเมตตาฮิดายะห์เตาฟิกแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าจงมีแด่ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺและวันสิ้นโลกที่รักและเคารพทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ ท่านพี่น้อง ขอบคุณอัลลอฮฺชุกรต่ออัลลอฮฺที่พระองค์ได้ให้สุขภาพร่างกายของเรานั้น ยังพร้อมที่จะปฏิบัติในพระบัญชาใช้ของอัลลอฮฺในเรื่องของการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์อัลฮัมดุลิลลาห์ แต่การปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ของพวกเราก็จะมีสิ่งที่พึงระวังก็คือว่าตัวที่มันจะมาหลอกลวง ตัวที่มันประกาศตนว่าเป็นศัตรูกับเรา ซึ่งพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้บอกว่าศัตรูของพวกเราณโลกดุนยานี้กับการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ก็คือว่าอินนัชชัยฏอนะละกุมอาดูน ชัยฏอนนั้นน่ะที่มีหัวหน้าเป็นอิบลิสมีนามว่าอิบลิสละอานะฮุลลอฮ์นั้นมันเป็นศัตรูกับพวกท่านทุกคนแม้กระทั่งตัวผมกับตัวท่าน อัลลอฮ์ใช้พวกเรานั้นฟัตตะคิซูฮุอาดูวะจงยึดมันเป็นศัตรูเช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่ได้กล่าวได้บอกไว้ใน ตอนที่แล้วก็คือว่า ชัยฏอนมันก็บอกว่าคนที่จะเป็นศัตรูของมันในโลกดุนยานี้เนี่ย ก็มีอยู่ด้วยกันที่ได้กล่าวไว้ในหนังสือตัมบิฮุลกอฟิลินก็คือ1ตัวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม2อิหมัมที่มีความอาเดล3คนรวยที่นอบน้อม4พ่อค้าที่มีความซื่อสัตย์5ผู้รู้ที่มีความถ่อมตน6มุมินที่มีการเตือนนะซีฮัตซึ่งกันและกัน คนที่7ท่านพี่น้องครับมุมินที่มีจิตใจที่เมตตา มุมินที่มีจิตใจที่เมตตาเป็นบุคคลที่ชัยฏอนถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ฉันถือว่าเป็นศัตรูของฉัน เราจะเห็นว่ามุมินเนี่ยมีมาก ในโลกนี้มีมุสลิมมีมุมินประมาณ 2,000 ล้านคนเพราะประชาคมโลกมีประมาณเกือบ 6,000 ล้านคนเนี่ย 2,000 ล้านคนถามว่าท่านพี่น้องครับถ้ามุสลิมมุมินเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาเนี่ยโลกจะมีความสวยงาม แต่ถามว่ามุมินทุกคนมีจิตใจที่เมตตาไหมก็ไม่ได้หมายความว่าทั้งหมด ทำอย่างไรใจมุมินที่มีจิตใจที่เมตตา มุมินเป็นบุคคลที่เห็นเด็กกำพร้ามีจิตใจที่สงสาร มุมินเห็นเด็กที่อะไรครับยากจน ขาดทุนการศึกษาเราพร้อมที่จะช่วยเหลือ ถ้าเราคิดได้แบบนี้นั่นแหละเขาเรียกมีจิตใจที่เมตตาแต่ไม่ได้หมายความว่ามุมินหรือมุสลิมเป็นบุคคลที่ใจโหดเหี้ยมอำมหิตไม่ใช่ เมตตาตรงนี้หมายความว่าเห็นคนที่อ่อนแอกว่าเราพร้อมที่จะยื่นมือช่วยเหลือโดยที่ไม่ต้องเขาเรียกขอ และประการ ที่8ผู้ที่ สำนึกผิดนะท่านพี่น้องครับผู้ที่มีการกระทำผิดแล้วนึก สำนึกในสิ่งที่กระทำไปว่ามันผิดและมีการสารภาพโทษต่ออัลลอฮ์เขาเรียกคนที่มีการเตาบัตตัวต่อพระองค์ ดังนั้นผมกับท่านนะท่านพี่น้องไม่มีใครรู้หรอกว่าใครจะทำผิดไม่ผิดเมื่อไหร่ แต่ถ้าเราเช็คโดยรวมๆแล้วก็คือในแต่ละวันเราไม่ได้ทำบาปที่เป็นในเรื่องที่เรารู้เนี่ยแต่สิ่งเล็กๆน้อยๆเช่นเราเดินผ่านไปในท้องถนนเราเดินเข้าไปในตลาดเราไม่ได้ยินเสียงเพลงโดยที่เราไม่ได้เปิดเราเดินไปเห็นผู้หญิงในประเทศไทยณวันนี้เนี่ยที่นุ่งน้อยห่มน้อยนุ่งกางเกงสั้นๆเนี่ยทั้งๆที่เราไม่อยากเห็น เราก็ไม่รู้ว่าอัลลอฮ์จะเอาผิดกับเราหรือไม่เอาผิดอย่างน้อยหลังละหมาดเราก็กล่าวคำว่าอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ไว้ก่อน นั่นคือบุคคลที่ได้ชื่อว่าเราผิดแต่ถ้าเราผิดใหญ่ๆเราก็ต้องขอมาอัพในเรื่อง ข้อของมันกับการปฏิบัติ บุคคลที่9ก็คือว่าบุคคลที่สามารถที่จะแยกแยะในเรื่องของฮารอมกับของฮาลาล แยกแยะจำแนกให้ได้ว่าอาหารที่เราจะกินไปในมื้อนี้เนี่ยมันฮาลาลหรือไม่ฮาลาล ผมยกตัวอย่างท่านพี่น้องท่านอาจจะบอกว่า อาหารที่เราจะทานทุกวันนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นเครื่องหมายอะไรครับฮาลาลเท่านั้นคือสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนที่มีคำว่าฮาลาลอันนั้นใช่คือฮาลาลที่รับรองด้วยกับคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยและกรรมการประจำจังหวัดในประเทศไทย เครื่องหมายมันก็คือสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน แต่ไม่ได้หมายความว่าท่านพี่น้อง สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนี่จะยืนยันได้ทั้งหมดว่ามันฮาลาลในตัวของมันทั้งหมดนะ รับรองวันไปตรวจแต่หลังจากวันที่ไม่ได้ตรวจฮาลาลหรือเปล่าใครจะรับรอง ฉะนั้นนี่คือเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าหรือแม้กระทั่งว่าหลายๆร้านเนี่ยท่านพี่น้องที่เอาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนี้หรือเป็นเครื่องหมายวงกลมแล้วมีฮาลาลเนี่ยไปติดอยู่ตามป้ายแล้วก็ขายของ ท่านพี่น้องคิดว่าฮาลาลหรือไม่ฮาลาล ข้อนี้จึงบอกว่าอิบลิสจึงบอกคนวะเราะคนที่มีความอะไรครับสละแล้วคนที่มีความอะไรพึงพอใจแล้วคนพร้อมที่จะไปสู่โลกอาคิเราะห์แล้วเนี่ยเขาจำแนกได้ว่าของนี่ฮาลาลของนี่ฮารอมท่านในเรื่องของการกินก็คือว่าเตือนนิดนึงว่า เราจะเห็นเพียงแต่เขาติดคำว่าฮาลาล วงกลมหรือขนมสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแต่ไม่ได้ขอกับกรรมการจังหวัดกรรมการกลางนะ แล้วก็ติดไม่ว่าจะเป็นไก่ย่างไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวไม่ว่าจะเป็นข้าวไม่ว่าจะเป็นต้มยำอะไรก็แล้วแต่ที่เขาขายกันในตลาดนะ แล้วเสร็จแล้วท่านพี่น้องลองดูคนขายที่ บางคนคุมฮิญาบ แต่นุ่งกางเกงครึ่งเดียว บางคนไม่ได้คุมฮิญาบใส่เสื้อคอว่าวโดยซ้ำไปแต่ติดอัลลอฮ์มุฮัมมัด บางคนเป็นผู้ชายที่เห็นมาก็คือเดือนรอมฎอนท่านพี่น้องยืนขายของนะแต่สูบบุหรี่แล้วก็ติดเครื่องหมายฮาลาลถามว่าอาหารแบบนี้เราควรจะซื้อเขาทานไหม มันก็ต้องบอกว่าถ้าเราเป็นคนที่อะไร รู้ว่าเราจะซื้ออาหารนี้ไปทานเนี่ยอาหารนี้จะเป็นเลือดเนื้อของเราเลือดเนื้อนี้เนี่ยมันก็จะไปขอดุอาต่ออัลลอฮ์ถ้าเราซื้อในสิ่งที่มันไม่ฮาลาลแล้วเราไปทานมันแล้วเราไปขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้ตายอัลลอฮ์ก็ไม่รับดุอา เพราะมีชายคนหนึ่งไปถามท่านรอซูลุลลอฮ์แล้วทำไมเราอัลลอฮ์ไม่รับดุอาฉันท่านรอซูลให้กลับไปเช็คอาหารการกินที่อยู่เครื่องนุ่งห่ม ว่ามันฮาลาลหรือฮารอมฉะนั้นถ้าเราแยกแยะได้เราพร้อมที่จะเป็นศัตรูกับอิบลิสชัยฏอน แต่ถ้าท่านบอกว่ากินไปเขามีเครื่องหมายฮาลาลเขามีเครื่องหมายอัลลอฮ์มุฮัมมัด เขาเป็นมุสลิมคุมฮิญาบเขาละหมาดไม่ละหมาดฉันไม่รู้ท่านก็จะกลายเป็นบุคคลที่อะไรสะสมและหมักหมมสิ่งที่กลายเป็นอะไรครับของนิดนิดหนึ่งมันจนกระทั่งกลายเป็นดินพอกหางหมูหรือกลายเป็นของฮารอมได้วัลยาซุบิลละนะท่านพี่น้องนะ บุคคลที่10มุมินที่ทำละหมาดเป็นประจำบุคคลมุมินที่มีน้ำละหมาดเป็นประจำฉะนั้นมุมินที่มีน้ำละหมาดนั้นหมายความว่าเวลาเราออกจากห้องน้ำท่านพี่น้องครับอย่าไปเสียดายแป้งอย่าไปเสียดายความสวยงาม ก่อนจะนอนนะท่านพี่น้องครับท่านจะพอกหน้าโดยเฉพาะสุภาพสตรีเนี่ยนะจะพอกหน้าจะทาครีมอะไรก็ตามเนี่ยกับการมีน้ำละหมาดในขณะที่นอนเนี่ยกับการที่ตื่นเช้ามาแล้วอาบน้ำละหมาดเนี่ยออกน้ำออกจากห้องน้ำทุกครั้งออกจากสุขาทุกครั้งให้อาบน้ำละหมาดเถอะ ดังนั้นคนที่มีน้ำละหมาดเป็นประจำชัยฏอนอิบลิสถือว่าเป็นศัตรู คนที่11มุมินที่ชอบบริจาค ท่านพี่น้อง เวลาท่านดูรายการนี้ใช่ไหมล่ะ ตอนนี้เริ่มซาลงไปแล้ว ซาหมายความว่าสมัยก่อนท่านก็จะพูดอยู่แล้วประจำว่ารายการทีวีมุสลิมมีแต่ขอบริจาคก็มีแต่ขายยา แต่ตอนนี้เนี่ยนักวิชาการวิทยากรมีมากกว่า30คนใน24ชั่วโมงท่านพี่น้องลองดูจริงๆเนี่ยเขาขายยากับอะไรครับขอบริจาคนะมีไม่กี่ครั้งหรอก เราอย่าเป็นคนที่มีอคติกันเลย ไม่ได้หมายความว่าผมมาอยู่ผมมานำเสนอแล้วผมเชียร์รายการนี้ผมดูรายการนี้มาตั้งนานแล้ว เหมือนกับเวลาเราจะทานข้าวนะท่านพี่น้องหลักง่ายๆคือว่าอาหารมื้อนี้กับข้าวถ้วยนี้ที่เราทานอยู่ถ้ามันอร่อย ทานได้เยอะ ถ้ามันไม่อร่อย ใส่ข้าวให้น้อย เหมือนกันถ้าท่านไม่ชอบรายการนี้ก็ดูที่ท่านชอบถ้าไม่ชอบเลยไปหารายการอื่นแล้วมันดีกว่ารายการนี้ไหม ถ้ามันดีกว่าท่านติดตามดาวเทียมท่านพูดฟังภาษาอาหรับได้เชิญ พอรายการอิกเราะห์ก็มีรายการกุรอานก็มีรายการหะดีษก็มีถ้าท่านฟังภาษาอาหรับออกก็อาจจะบอกดีกว่าก็ถือว่าเป็นอัลฮัมดุลิลละห์เนี่ยมัดของท่านแต่ถ้าท่านบอกว่าท่านเป็นคนไทยฟังภาษาอาหรับไม่ออกแต่ฉันจะเลื่อนไปดูรายการช่องอื่นเนี่ยท่านเป็นคนที่มีอคติหรือเปล่า ดังนั้นจึงบอกว่าถ้า เราเป็นคนที่บริจาคแล้วผมขออนุญาตอย่างนี้นะท่านพี่น้องนะ โดยเฉพาะในเดือนรอมฎอนท่านบอกว่ารายการทีวีมุสลิมขอบริจาคผมก็ฟังรายการวิทยุรายการอื่นๆนะท่านพี่น้องก็ขอบริจาคเหมือนกันแหละ ทำไมไม่มีใครว่ากันล่ะ ท่านก็จ้องจะว่าแต่รายการนี้ฉะนั้นงานมัสยิดงานโรงเรียนก็เห็นขอบริจาค แล้วเขาจะไปว่ากันทำไมฉะนั้นถึงบอกว่า คนที่เขาบริจาคเนี่ยเขาบริจาคด้วยใจ เขาบริจาคแล้วเขามองว่ามันจะไปไหนไปดูเด็กกำพร้า วันนี้เนี่ยผมมาอัดรายการนะท่านพี่น้องผมมาละหมาดไม่ทันมักริบแต่สิ่งที่ผมเห็นแล้วผมบอกว่า เงินที่ท่านบริจาคนะไม่ได้เชียร์นะท่านพี่น้องนะแต่บอกว่า ปีนี้มี12คนปีหน้าถ้าโครงการของมูลนิธิบอกว่ามีอีก12คนเด็กเนี่ย หลังละหมาดมักริบเนี่ยมีครู2คนเป็นชาวต่างชาติ เสร็จแล้วก็มีการอ่านอัลกุรอานนั่นหมายความว่าเขากำลังปูทางที่จะให้เด็ก12คนพร้อมผู้หญิงอีก2คนเนี่ยกับการที่จะเริ่มต้นเป็นนักท่องจำอัลกุรอาน ดังนั้นเงินที่ท่านให้มาเนี่ยแล้วมันไปเป็นเลี้ยงน้ำเลี้ยงไปเป็นข้าวเลี้ยงให้กับเด็กๆถ้าเด็กกลุ่มนี้โตขึ้นไปด้วยกับข้าวจากเงินของท่านจากน้ำที่ท่านได้บริจาคเงินมาเนี่ย แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเด็กกลุ่มนี้ได้โตไปแล้วไปทำงานให้กับสังคมทดแทนรุ่นผมที่จะตายไปนะ อัลลอฮฺอักบัรท่านพี่น้องครับเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ย มันก็จะกลายเป็นอะไรซอดากอญาริยะที่ท่านได้สร้างหนึ่งให้เด็กกำพร้าที่ถือว่าเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ส่งเสริมและรณรงค์เชิญชวนมากๆแล้วเสร็จแล้วท่านก็ได้กลายเป็นซอดากอญาริยะได้สร้างกุศลผลบุญต่อว่าได้สร้างสิ่งถาวรเกิดขึ้นก็คือในเรื่องของการอะไรให้เด็กมีความรู้ต่อ ดังนั้นเนี่ยคือถ้าหากว่าท่านเป็นคนบริจาค เราจึงนำเงินใส่ตู้บริจาคมัสยิดนำเงินใส่ตู้บริจาคตามงานใส่บริจาคตามบัญชีที่เขาประกาศไว้ตามรายการที่เขาโฆษณาของมูลนิธิทีวีมุสลิมเนี่ย ท่านไม่ต้องบอก แล้วเสร็จแล้วท่านก็อะไรครับ ได้ผลบุญโดยที่ถือว่าท่านทำด้วยกับความอิคลาส บุคคลถัดมาก็คือมุมินที่มีมารยาท มุมินเป็นคนที่ไม่ต่ำต้อยมุมินเป็นคนที่ไม่ถอยมุมินเป็นคนที่ใช้วาจาแบบสุภาพนั่นคือจะเป็นศัตรูกับอิบลิส ประการที่13มุมินที่ทำประโยชน์ ถามว่ามุมินทุกวันนี้ท่านพี่น้องครับมีมุสลิมกี่คนที่ทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นในสังคม สุภาษิตภาษาไทยนะท่านพี่น้องคำสอนคำพังเพยของภาษาไทย คำหนึ่งที่ชอบมากก็คือว่าจงเป็นข้าวเปลือกแต่อย่าเป็นข้าวสุก นั่นหมายความว่าข้าวเปลือกอยู่ที่ไหนก็ตามท่านหว่านไปอย่างน้อยมันก็ขึ้นมาเป็นต้นข้าว แต่อย่าเป็นข้าวสุกโยนไปไหนมันก็เน่าแล้วก็เหม็น ขอดุอาเหมือนกันอยู่ตลอดว่าอยู่ที่ไหนก็ตามในพื้นแผ่นดินของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าจงเป็นบุคคลที่ทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นในสังคม ขออย่าให้ได้เป็นบุคคลที่ทำให้เกิดความแตกแยกในสังคม แต่ถ้าจะมีคนอิจฉาริษยาและปลุกปั่นจนกระทั่งเกิดความแตกแยกก็ขอดุอาต่ออัลลอฮฺให้ทรงฮิดายะห์ให้คนกลุ่มนั้น แต่ถ้าคนกลุ่มนั้นจะเป็นคนที่จ้องทำลายก็ขออัลลอฮ์ทรงจัดการให้คนกลุ่มนั้นได้รับในสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์และกำหนดไว้ ดังนั้นเมื่อเราเป็นผู้ที่จะทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นในสังคมก็ย่อมเป็นธรรมดาว่าจะต้องมีคำคอรหาจะต้องมีการอิจฉาริษยาเราก็กลับไปดูแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอดทน และก็ยืนหยัดแล้วต่อสู้ คนที่เขาไม่ทำคุณงามความดีคนที่เขาไม่ทำประโยชน์นะท่านพี่น้องครับได้แต่พูดได้แต่วิจารณ์น่ะคนกลุ่มนี้ให้นึกว่าเป็นเสียงนกเสียงกา และให้นึกให้ดีที่สุดก็คือคนกลุ่มนี้แหละจะเป็นผู้ตรวจสอบเรา เขายิ่งจับผิดเราเรายิ่งต้องทำแล้วก็มั่นคงแล้วก็ทำให้ถูกต้อง นั่นหมายความว่าเรามีฝ่ายค้านที่เป็นผู้ตรวจสอบ แต่เราไม่ต้องเอาคำเหล่านั้นมาเป็นคำคิดข้อคิดจนกระทั่งเราเลิกทำในสิ่งที่เราจะยืนหยัดเพื่อสังคมของมุสลิม ดังนั้นที่บอกว่า ประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นจากการกระทำ ของคนมุสลิมเนี่ยเราต้องส่งเสริมและสนับสนุน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมบอกกับท่านพี่น้องว่าผมเกิดมาตอนนี้ผมก็อายุ40แล้ว ถามว่ามีรายการทีวีมุสลิมที่เมื่อก่อนเราต้องตื่นขึ้นมาตอนตี 4ตื่นขึ้นมาตอนตี 3:30 ตี 5แทบจะไม่มีแล้วเพื่อที่จะรอวันศุกร์กับการที่จะได้ดูรายการที่มีนักวิชาการของมุสลิมเราได้มาเผยแพร่ก็คือช่อง5บ้างช่อง11บ้างช่อง9บ้างในอดีต แต่ณวันนี้เรามีช่องเดียว24ชั่วโมงนะท่านพี่น้องครับ เราก็ยังจะมาจ้องทำลายกันย่องกระแนะกระแหนกันแล้วถามว่าถ้าสมมุติวะลียาซุบิลแล้วนะขออย่าเกิดถ้าทีวีมุสลิมหายไปใครจะเป็นคนทำทีวีที่มีอัลกุรอานมีเสียงอาซานดังขึ้นอีก ขอดุอาท่านพี่น้องครับ ใครที่อิจฉาใครขออัลลอฮ์ทรงจัดการ ใครที่อิจฉาใครขออัลลอฮ์ทรงฮิดายะห์ ให้เปิดใจเขาใหม่ถ้าไม่เปิดใจก็ขออัลลอฮ์ทรงจัดการให้เขาได้เถิด ให้เขาได้รับสิ่งที่เขาต้องการที่จะให้เกิดขึ้นก็คือว่าเขาคิดอย่างไรคนอื่นขอให้สิ่งนั้นกลับไปหาเขาทั้งหมด นั่นคือการขอดุอาที่เราขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้านะท่านพี่น้องนะ และประการที่14ศัตรูของชัยฏอนก็คือคนที่เป็นมุมินที่อ่านอัลกุรอาน และคนสุดท้ายที่ชัยฏอนโกรธและเกลียดมากก็คือคนที่ตื่นขึ้นมาทำละหมาดตะฮัจญุดในยามค่ำคืน ดังนั้นทั้งหมดเนี่ยถือว่าเป็นศัตรูของอิบลิส เราพร้อมที่จะเป็นศัตรูของอิบลิสหรือยัง ถ้าเราพร้อมแล้วท่านพี่น้องจงมีอีหม่านและจงยืนหยัดมอบหมายต่ออัลลอฮ์แล้วเราจะเป็นบุคคลที่ได้รับการคุ้มครองจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน